สวัสดีจ้า คลิปนี้พามาเบิ่งต้นหมากเบ็นของเฮาจ้า ตะขบยักษ์ไร้หนาม หรือบ้านเฮาเรียกหมากเบ็นเนาะจ้า ปีนี้ก็เป็นผลใหญ่มากเลยจ้า มาเบิ่ง อันนี้ผลที่สุกแล้วเนาะจ้า ลูกใหญ่มากเลย เท่ากับลูกมะนาวเลยจ้าลูกนี่ ลูกใหญ่มาก นิ่มแล้วจ้าลูกนี่ ถ้านิ่มแล้วเราก็จะบิดไป นี่จ้า ลูกใหญ่ รสชาติก็จะมีความหวานเนาะจ้า หวาน ลูกใหญ่ ปีนี้ดกจ้านี่ก็กำลังจะแดง พูนฟังพุ่น ลูกดำๆ ออกเป็นสีดำๆเนาะจ้า ก็จะสุกแล้ว ก็จะได้เก็บ นี่ผลที่บ่ทันได้สุกก็จะเป็นสีเขียวจ้า เบิ่งฟังทางนี้อีก มีสองต้นจ้าอยู่บ้าน ดก นี่บ่ทันได้สุก ฝนตก นี่ก็มีจ้า นี่ลูกนี้ก็สุกแล้ว อันนี้ก็ บีบเบิ่งจ้า เป็นนิ่มๆแล้วเราก็บิดได้เลย ทิ้งไว้จักมื้อนึงเนาะ จั่งสิแซ่บเนาะจ้า สุกแล้ว ขอบคุณที่รับชมคลิปจ้า